สวัสดีครับพี่กันครับจัดส่งรอบเช้าของคุณลูกค้ามากนะครับ ก็สั่งซื้อก็เมื่อคืนเนาะก็โอนมาเราก็จัดส่งให้รอบเช้าแบบด่วนเลยนะครับผมก็เป็นรุ่น WE นะครับ 5.1K นะครับรุ่นนี้จะไม่ auto นะฮะจะเป็น Hi-Capa นะครับผม นะฮะสวยงามมากนะครับผมในกล่องฮะใหม่ๆฮะเดี๋ยวทดสอบยิงสัก2-3 นัดก็พอนะฮะ ว่าทำงานปกติหรือเปล่านะฮะเนาะสวยงามมากนะฮะสี สวยมากเลยฮะนะเป็น Hi-Capa ของ WE นะครับผมยี่ห้อ WE ก็มี magazine กับนี่เนาะของที่จะไม่มีอะไรมากนะฮะแล้วก็นี่โปรโมชั่นปีต้อนรับใหม่ก็แถมพิเศษก็ปกติไม่ได้แถมแล้วแถมให้500นัดไปเลยนะฮะแล้วก็เป้า10แผ่นครับเดี๋ยวผมต้องเช็คดูก่อนเนาะเติม แก๊สแล้วก็สอบนิดหน่อยพอนะ ครับเดี๋ยวจัดส่งให้เลยนะครับผมนะครับ งานดีนะครับผมโอเคนะฮะ โอเคครับ ทดสอบยิงไปนิดหน่อยเนาะก็ ค้าขายเราก็อยากทดเกิดว่าไม่ทดสอบแล้วเกิดยิงไม่ออกแล้วยุ่งเลยฮะ ทำงานไม่ได้ไม่ปกติก็ถือว่า ต่อไปก็เล่นไม่ได้นะครับผมนี่ก็ ถ้าขึ้นนกก็ล็อกทั้งสองข้างฮะล็อกได้นะฮะ นะครับยิงไม่ได้ถ้าไม่วิวลองก็ยิงไม่ได้ครับโอเคนะครับผม โอเคครับการสไลด์เดี๋ยวจะส่งให้นะครับผมก็สนใจรุ่นไหนทักมาตอนนี้สินค้าเราก็อัปเกรดเติมสต็อกมาเรื่อยๆนะครับผมสนใจก็สอบถามก่อนได้ครับขอบคุณนะครับผมเดี๋ยวจะส่งให้ครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายครับ